เอามาเก็บขยะมาเก็บขยะมาลูกตรงนู้นขวดขวดเต็มเลย
เลยค่ะ
เจอแล้วใส่ถังขยะ
แล้ว ใส่ตรงนี้นะคะไปช่วยเก็บแล้วลูกเร็ว นี่เลย เก็บทิ้งไป ใส่เลยค่ะลูกไปเลยไปเก็บมาอีกแล้ว เก่งมากเลย อ่ะ อ่าเยอะ อ่าโอ้ขยะเยอะจังเลย
มาเลยค่ะวันนี้นะคะเรามาจิตอาสาการบริเวณสนามกีฬาของเรานะคะเพราะเราได้ใช้พื้นที่นี้ทำกิจกรรมเรื่อยๆเลยเราพาเด็กๆออกมาทุกสัปดาห์เลยนะคะวันนี้เด็กๆจะมาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณสนามกีฬาเพราะว่าช่วงเย็นๆจะมีที่ มอเกษตรนะคะที่เรียนอยู่มอเกษตรมาเล่นกีฬาบริเวณสนามของเรานะคะเราก็จะมาช่วยกันรักษาความสะอาดเด็กๆพร้อมหรือยัง อ่ามาเลยสองสาวไปเก็บขยะกับคุณครูนี่เอานี้ทิ้งเลยค่ะลูก ใส่กับครูแอนเลยอ่าโอเค โอ้ค่ะไปเลยเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือกันนะลูกนะ อ่ามาค่ะตามมาเลยฝั่งนู้นเลยค่ะเห็นไหมพี่เขาไปทางนู้นแล้วเรามาค่ะ ไปช่วยกันเก็บเลยค่ะ เห็นไหมเก่งจังเลย โอ้ เก่งจ้าเยี่ยมมาก เก็บใบไม้ค่ะ ใครที่เป็นเศษเล็กๆใบไม้เอาค่ะไปพี่ชามา ตามเลยตามเลย
กัปตันเก็บได้อะไรครับ มันคืออะไรครับ มันคือแอปเปิลโอเคทิ้งเลยทิ้งเลยมันคือแอปเปิล
โอ้ แอปเปิ้ลลูกใหญ่เลย ไปกัปตันไปเก็บต่อเร็วขวดอู้
เยี่ยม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 
ไปเดินมาใส่ถังขยะเลยนะคะ ทิ้งค่ะไปเก็บมาได้ที่เลยนะคะ ดำเลย
โอ้โหมาวินเก่งมากเลย ไหนคะ เก่งมากใส่ถังขยะเลยลูกเก่งที่สุดเลย
ต่อไปด้วยไปด้วย มามาปั๊บไปไปด้วย แก้วเด็กๆต้องระวังด้วยถ้าเป็นแก้วนะคะ ใครเจอแก้วเรียกคุณครูนะลูกนะ ใครเป็นกระดาษเด็กๆได้เลย
โอ้โหเปลือกลูกอมทิ้งถังขยะเลยลูกทิ้งลุง
ขยะเต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทำไมน้องเอ๊ะนั่นตรงนั้นนะลูกเห็นไหมฝาน่ะเออ เออนั่นไงเออนั่นไงลูก ได้แล้วค่ะเอาทิ้งเลย เออนั่นแหละลูกเออ ไม่เจอลูกกระสุนด้วย บุหรี่ทิ้งเลยค่ะอย่าเอามือไปอม อย่าเอามือไปอมนะลูกเดี๋ยวไปล้างมือกันนะ ใส่เลยค่ะใส่เลยอ่ะเก่งมากเลยค่ะ คุณครูหาเจอแล้วค่ะโอ้ยทิ้งเลยค่ะ สะอาดกัดตาเห็นเลยอ่ะ
โอ้ยเด็กๆของเราน่ารักมากเลยนะคะ ช่วยกันขมักเขม้นเชียวโอ้โห ตรงนี้เป็นบริเวณด้านนอกของอาคารเรียนของเรานะคะ จะเป็นบริเวณสนามที่จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมบ่อยๆนะคะ มีทั้งบุคคลภายนอกนะคะ อย่างเช่น นิสิตม.เกษตรจะมาใช้พื้นที่ในการเตะฟุตบอลนะคะ แล้วก็จะมีชุมชน มาใช้สนามด้วย โอ้เก่งมากเลยมันคืออะไรครับ ถุงพลาสติกเก่งมากเลย ทิ้งลงถุงเลยลูก ขณะนี้เด็กๆก็ทำการ เก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ จิตอาสาของเราวันนี้
สูง อ่าตอนนี้มือเราเลอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเวลาเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องไปทำไม ไปล้างมือให้สะอาดอ่าทีนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆเห็นไหมถุงขยะดำๆข้างหน้าเห็นไหมคะ นับหนึ่งเห็นไหมลูก อ่าเวลาเรามาเก็บเนี่ยเราเห็นถุงขยะเยอะมากเลยใช่ไหมคะมีขยะเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขการไม่มีขยะคือเรากินแล้วเรา ทิ้งถังขยะตบมือให้ใบหมอนหน่อยค่ะ เยี่ยมเลย ขยะในมือของเด็กๆนะคะ ถ้ามีเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยเด็กๆต้องเอาไปทิ้งใส่ถังขยะ เราจะได้ไม่ต้องเก็บบ่อยครั้งนะคะอ่าตอนนี้เราก็บำเพ็ญประโยชน์เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับขั้นตอนต่อไปคือเดินเข้าโรงเรียนไปล้าง มือ ล้างมือเด็กๆดูบริเวณมือของตัวเองด้วยดูเล็บของตัวเองมันจะมีดำๆอยู่ จะมีเศษขยะหรือว่าเศษเชื้อโรค อยู่นะคะให้เด็กๆล้างออกให้สะอาดเจ็ดขั้นตอนจำได้หรือเปล่า เจ็ดขั้นตอนจำได้ไหมคะเอาทวนกันหน่อยแล้วฝ่ามือถูฝ่ามือ ฝ่ามือถูฝ่ามือ หลังมือถูหลังมือ อ่า นิ้วมือถูนิ้วมือ ค่ะอ่าขูดตรงฝ่ามือ เอานิ้วถูตรงฝ่ามือขูดเลย อ่า นิ้วโป้งค่ะ นิ้วหัวแม่มือ หมุนให้สะอาดเลยนะคะ เวลาล้างนะ เสร็จแล้วก็ข้อมือค่ะ ข้อมือ เสร็จแล้วล้างให้สะอาด ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งให้สะอาด ล้างมือมีกี่ขั้นตอน กี่ขั้นตอนคะเจ็ดขั้นตอน อ่า เดินกลับไปในโรงเรียนล้างให้สะอาด วันนี้เด็กๆมาทำความดีแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ สนุกสดชื่นได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ใครว่าดีตบมือดังๆอ่า เดี๋ยวเราจะเดินเข้าโรงวันนี้กิจกรรมจิตอาสาของเรานะคะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครแหลมฉบังจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ